ครูโลกู้เฟสสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับในการกู้ Facebook นะครับ ก็เคสนี้นะครับโดนแฮ็กตั้งแต่วันที่ สิบสาม นะครับ สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ น่าจะประมาณเกือบเดือนแล้วมั้งครับนี่ที่โดนแฮ็กไปนะครับ ก็อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับ ไม่สามารถเข้าเฟซได้นะครับ ก็ให้ผมเข้ามาช่วยนะครับในการเข้าไปกู้นะครับ ในการเข้าไปกู้นะครับจะมีค่ามัดจำก่อน สามร้อย บาทนะครับ จากที่ดูนะครับ เบอร์โทรศัพท์และก็อีเมลนะครับ ยังเป็นของเจ้าตัวอยู่นะครับ แต่ว่าไม่สามารถที่จะเข้าไปรีรหัสผ่านได้นั่นเองนะครับเนาะ ในการเข้าไปกู้นะครับ ผมต้องใช้เอกสาร บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ในการเข้าไปกู้ให้นะครับ ตอนนี้เฟซน่าจะติดสองชั้นนะครับ จากที่เข้าไปดูนะครับนะ แล้วก็ส่งเอกสารไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ผ่านนะครับนะ ผมก็เลยต้องใช้ใบขับขี่นะครับ ข้อมูลที่ผมนำมาโชว์นี้นะครับ บางส่วนผมได้ลบทิ้งไปแล้วนะครับ เนื่องจากเป็นข้อมูลความลับของ เจ้าตัวของ Facebook นะครับนะ ก็เลยลบข้อมูลทิ้งนะครับ เพื่อมิจฉาชีพนะครับไปเอาข้อมูลแล้วก็เผยเข้า Facebook ของเขาไปนะครับนะ ก็เลยลบข้อมูลบางส่วนทิ้งไปนะครับ ก็เคสนี้ก็ถือว่าใช้เวลา นานพอสมควรนะครับ เนื่องจากระบบมันล็อกไปแล้วนะครับ ไม่สามารถเข้าเฟซได้นะครับ แต่เมื่อวานนี้นะครับ ประมาณสัก หกโมงเช้านะครับนะ ผมก็สามารถที่จะ เข้า Facebook ได้แล้วนะครับนะ นี่คือ Facebook ของเจ้าตัวเขานะครับ ตอนนี้เจ้าตัวสามารถเข้าเฟซได้แล้วนะครับเนาะ แล้วก็ผมก็สามารถที่เข้าไปปลดล็อก เฟซบุ๊กได้แล้วนะครับ นี่คือ Facebook ของเจ้าตัวเขานะครับนะ ถ้าใครเจอปัญหาแบบนี้นะครับ ก็ อย่าปล่อยทิ้งไว้นานนะครับ ก็รีบทักหาผมได้เลยครับ ยินดีให้บริการนะครับ